โดเล่นๆมันขึ้นอ่ะ ย้ายกระถางให้ ทำไปเลยนะมันมี2อันไม่ใช่หรอ ถั่วงอกนะจ๊ะ มีแค่เต้าหู้กับถั่วงอกแค่นี้พอ กินกับข้าวก็อิ่มแล้ว อีกแล้วนะคะเพิ่มเติมคือปลา เกาเหลา แค่นี้ก็อิ่มเนอะ แตกอ่ะ ทิ้งในนี้นะเพื่อป้องกันบาดมือคนอื่น แก้วง่ายถ่ายคล่อง บิลลี่นางทำนะจ๊ะ ผักที่บิลลี่ปลูกเองอะ ได้แค่นี้แหละร่มกันเน่าเนาะแต่ว่ากลิ่นมันแรงเนี่ย ใส่แกงลาวเนาะ แกงเห็ด น้ำสามแบบ3แก้วอะบิลลี่ทำให้กินนะ กินมัน